ให้สัมผัสอีหยังเนี่ย
ว่าเลย
เอ็นจุดบั้งไฟมื้อนั้นเป็นไดไอ้
โอ้
เออ
เมื่อนร่องกันบ่
เออมือร่อง
ครับมันก็เขาทาอยู่นี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่น
อืม
ทาปลาเรือแล้ว
ทาปลาเรือเลยเห็นบ่
แม่น บินดีอยู่แล้วพบกันเผาใหม่ตัวเบิ่งเที่ยนึงว่ามันบ่เห็นจักเที่ยแหม
เออ
มันหาย
เป็นนกบ่ก็บินได้
ว่าที่จุดมื้อนั้น มันหัน
มันหาย
หันเรดาร์ไปทางไอ้ทางดวงอาทิตย์พอดี
มันคือบิน
เออ
มันเป็นนกหรือมันเสีย
แล่นขดวงอาทิตย์สีน้อมจะเห็นเตี้ย
ยังว่า โอ้ย
เสียหรือบ่มันหายเนี่ยเสียบ่
ฝากติดตามไปเด้อพี่น้อง
มันเสียก็บ่
ค่าย
แม่น
นารีชำเรืองครับผม
เบิดเทศกาลแล้วล่ะเบิดฤดูกาลแล้วทั้งเฮากะสิ
สิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวกะสิ
เลี้ยงงัว
ผสมมืออัดส่งไปแข่งให้ทีมงานแข่งพุ้นละทั้งภาคกลางพุ้นละเขาเล่นเบิดปีตัว
เคยได้ยินข่าวว่า ผู้อัดไอ้อิหยังที่หนบอกไปให้ทั้งใดก็ปลาจีนบ่
ปลาจีนตัว
ปลาจีน
แม่น
อาจารย์บ่
ทีมงาน
ทีมงาน ทีมงานอ๋อ
ทีมงานเพราะว่าเฮาจูดบ่ได้เห็นบ่มีสนามจูดก็ต้องไปให้แต่ผลเพิ่นลองให้
อืม
ลองเพื่อว่าถ้าฤดูกาลหน้าอันสิได้ตั้งตัวได้เลยนะ
อ๋อ
บ่ต้องไปลอง
ว่าติ
แม่น
ใช้ได้เลยบ่
สิเป็นจังใดก็จัง
ไม่ต้อง ไม่ต้องลองใช้ได้เลย
แม่นใช้ได้เลยครับผมปะ
ไม่ต้องลองเลย
ไอ้ของส่งไปมื้อไหนก็มื้อวานเนี่ยเนาะ มื้อวานตอน
มื้อวาน
ตอนเที่ยง
โอ้ยออก
ก็สิฮอดพุ่นสิ
วันเที่ยงเอาพวกก็บ่มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นละมั้งคิดว่า
มื้อแลง
วันศุกร์ก็สิวันเสาร์ก็สิต่อหางเนี่ยเนาะ
ติดหางเพิ่นว่าสิติดหางนั่น
เออติดหาง
ส่งไปแต่ลำตัวดอก แท่งหูแท่งหยังไปตามสูตรเฮาละ
ยังว่า
แต่ว่าคันสิส่งหางไปเพราะมันส่งยาก
ยังว่ายาวเนาะ
เอาแท่งหูแท่งหยังเอาสูตรเฮาเลย
เออเออ
แต่ว่าให้เพิ่นติดหางให้
อ๋อ
ที่ทางเคยเก่าบ่ดิ
ยังว่า
ติดหาง
เก่าบ่ที่ทาง
ลองเลย
เป็นจังไดเป็นตาได้นำเขาว่าเป็นตาแบบสู้เขาได้บ่
อ๋อ คิดว่า ตามจูดเบิ่งมันก็เขาท่าอยู่ดิ
คือได้ยินข่าวว่าทางพุ่นเขาแบบ
รีบๆเลยเออ
เขาโอเพ่นโอเพ่น
อิหยังก็ เขา
โอเพ่น
เออ
บ่จำกัดความยาว
แต่ว่าเขาเล่นเท่าใดก็ 103 บ่
ที่คุณเจ้าสิอัดฮอด 40 เซนก็ได้
ก็ยังว่า ตามนั้นเนาะ
ครับ
ฝากหยังให้เอฟซี
ก็ฝาก
ฝากเงินบ่เว้ย
โอ้ยฝากเงินมาท่านใด ผู้เว้าอยู่นี่
โอ้ย
ยังบ่ทันมีเงินฝากอยู่
ฝากหยัง ฝากหยัง
ฝากติดตาม
เออ
ค่ายบั้งไฟนารีชำเลืองเด้อครับ
ครับผม
ไปเรื่อยๆ มีหยังให้เบิ่งกันละผู้ใดสนใจงัวก็มี
เว้ย
งัวก็มีบั้งไฟก็มีครับผม
งัวก็ขายบั้งไฟก็ขาย
ทักมาครับผม
โอ้
เบิ่งจะดักงัว
ครับ
เบิ่งดีลงไปเบิ่งกันเรื่อยๆดอก
มันเกมกีฬาเนาะก็เล่นกันม่วนๆ
งานเดินเงินดีมีให้โดนละ
ตามนั้น ตามนั้น
แม่นครับผม มีเขา
โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับอ้าย โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ไอ้วัวแล้วปักไว้เขาแล้ว
ไปเมีย โอ้ย ตาย กินกล้วยเขาแล้ว ไป ไป โอ้ย พอซ่าแล้วบ่จักเบิ่งเลย ปลากล้วยเขาหมุนไว้ปุ้ยวันนี้ เอา เออ ใครอยู่ กล้วยยังเหลือใบ